พิเศษของเรานะ ว่าเรามาทำตามขั้นตอนของกฎหมาย น้องเป็นคน
จากต่างประเทศมีใบเสียภาษีศุลกากรถูกต้องหมดเพราะว่าคืออย่างนี้อันนี้มันเป็นหิน
พี่ให้เขาพี่เขาเปิดก็ได้ค่ะ พี่เปิดเถอะ
เอาใครชำนาญการงาน
อันเดียวฮะที่เห็นแค่นั้น
ถ่ายรูปไว้เลย กล้องครับ
สวัสดีครับ
แล้วเมื่อจะได้รับของคุณได้รู้ว่ามีอะไร
เดี๋ยวนะครับ นี่มาเห็นหินอ่ะพูดแล้วมันเห็น
เพราะเราขอไปตั้งแต่เดือนมีนาแล้วว่าการนำเข้า
เอาอายัดไว้เก็บไว้
ถูกต้องครับอายัดไว้ก่อนเพื่อตรวจสอบว่า หนึ่งสมมติแร่มาถูกไม่ถูกอันนั้นก็ประเด็นหนึ่งข้อสองเงินที่เอาไปซื้อแร่เนี่ยก็อีกประเด็นหนึ่ง ใช่ไหมฮะว่าเงินที่ได้จากการผิดเอาไปฟอกเป็นซื้อแร่หรือเปล่าหรืออะไรเราไม่รู้เราก็ต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งครับ
เอาสองส่วนนะ